เหรียญตราแผ่นดิน ปี พ.ศ. 2505 ชนิดราคา 1 บาท ด้านหน้าของเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ครึ่งพระองค์ ทรงผินพระพักตร์เบื้องซ้าย พระบรมรูปไม่ละเอียดเท่าเหรียญกระสาบรุ่นแรก บริเวณขอบเหรียญด้านบนมีพระประมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 บริเวณริมขอบเหรียญมีลายกลีบบัวขนาดเล็กล้อมเป็นวงรอบเหรียญ ด้านหลังเป็นรูปตราแผ่นดินสมัยรัชกาลที่ 5 ยอดพระมหาพิชัยมงกุฎไม่มีรัศมี บริเวณขอบด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย พ.ศ. 2505 บริเวณขอบด้านล่างมีข้อความบอกราคา 1 บาท บริเวณริมขอบเหรียญมีลายกลีบบัวขนาดเล็กล้อมรอบเป็นวงรอบเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้มีลักษณะทั่วไปเป็นเหรียญกลมแบนขอบเฟือง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 27 มิลลิเมตร มีส่วนผสมระหว่างทองแดงกับนิกเกิลในอัตราส่วน 75-25 ผลิตจากโรงกระสาบไทย ออกใช้เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2505 ซึ่งเหรียญกระสาบรุ่นนี้มีเพียงชนิดราคาเดียว ซึ่งผลิตออกใช้เพิ่มเติมในระบบและทดแทนเหรียญกระสาบรุ่นก่อน